สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ดูไพ่พลังงานของคุณค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก The Empress โอ้ว้าว นี่นะไพ่พลังงานของคุณเป็น The Empress ค่ะ ช่วงนี้ราศีจับ ออร่าจับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของหลายๆคนต้องใช้คำนี้ แล้วก็เป็นที่ถูกใจของหลายๆคน เป็นมีเสน่ห์ มีความสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณผิดหวังเรื่องความรักมาคุณฮิลตัวเองกลับมารักตัวเองได้แล้ว อยู่ในอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีตอนนี้คุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดี ที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ Six of Swords โอเค ความสัมพันธ์ที่ยังมีอยู่มันก็ยังคาราคาซัง เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรผูกมัด คุณน่าจะทนกับความสัมพันธ์นี้มันได้สักพักแล้วนะคะ มันเริ่มไม่ไหวแล้ว คุณพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่เหมือนตอนนี้คุณพอคุณเดินออกมาเขากลับไม่ปล่อยคุณ เขากลับมามีทีท่าที่มาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ มาวนวนเวียนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ มาตามมาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะ อันนี้ในบางท่านบางคนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณอาจจะเคย support เขา เคยดูแลเขา ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางจิตใจทางเงิน มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนนี้เกิดความเสียดายคุณขึ้นมาเมื่อคุณทำใจได้และจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป นะคะ อืม ถ้าบอกว่าเขาไม่ยังไม่เห็นเสียดายเลยหมอ เดี๋ยวเขาเสียดายอยู่ในใจแน่นอน นะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันบ้าง ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ Seven of Cups เห็นไหม Two of Swords ยังลังเล ตอนนี้เขากำลังนึกถึงความรู้สึกดีๆที่คุณเคยทำให้เขาอยู่นะ เขากำลังคิดอยู่ นะคะกำลังคิดอยู่ นะคะ ถึงความรู้สึกเก่าๆที่คุณเคยทำให้เขากำลังนั่งคิดอยู่อ่ะกำลังใช้ความคิดอยู่ ดูแล้วเนี่ย น่าจะกำลังทบทวนเรื่องเก่าๆ ความดีที่คุณมีให้เขา คุณทำดีอะไรให้กับเขาบ้าง เขายังลังเลอยู่นะคะ ตอนนี้ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อนหรือมีคนอื่นเข้ามาหรือมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ เขากำลังชั่งใจหรือชั่งน้ำหนักความดีของฝั่งนู้นและความดีของคุณอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไง แต่ตอนนี้เหมือนเขา โอนโอนเอียงมาทางคุณมากนะ ความรู้สึกเขาตอนนี้ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ Ace of Cups ว้าว มาแล้วหนุ่มผู้อ่อนโยน สตรีผู้อ่อนโยน อืม เขาจะมาทำดีกับคุณค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน Strength กลับมาแน่นอน ถ้าใครหายไปแล้วกลับมา บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังไงก็กลับมา นี่นะ นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็กลับมานะคะ กลับมาเนี่ย แล้วก็ เป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษมากๆ ให้กับคุณ กลับมาเปิดใจให้กับคุณ มาพูดความรู้สึกภายในใจนะคะ ว่าไม่มีคุณแล้วเป็นยังไง เป็นแบบไหนนะคะ มันมีการพูดคุยความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่คุณแบบว้าว ไม่คิดว่าเขาจะพูดกับเรานะ เป็นอะไรที่ไม่ไม่เป็นอะไรที่ประทับ เป็นอะไรที่แบบ เอ่อ มหัศจรรย์ เป็นอะไรที่แบบ เอ้ย ไม่คาดหวังว่าเขาจะมาพูดอะไรอย่างนี้ นะคะ อืม จะมาอย่างรวดเร็ว จะพูดแบบพูดจบทีเดียวรวดเลย นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ถามว่าพูดแล้วมีโอกาสพัฒนาไหมคะ พูดแล้วมีโอกาสที่จะ ดีขึ้นไหม มีอะไรชัดเจนหรือเปล่า ยัง ยังนะคะ แต่เขามีเกณฑ์ที่จะชวนคุณไปในที่ที่ที่พิเศษของเขา นะคะ อาจจะไปเจอญาติพี่น้องเจอเพื่อนฝูง หรือเจอเพื่อนสนิท หรือเจอคนสำคัญ นะคะ ถ้าบางคนคบกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีเกณฑ์ที่เขาพาคุณไปเจอลูกหลานไปเจอเออไปเจอลูกไปเจอคนสำคัญของเขา มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอคนสำคัญของเขาในปักนี้ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ขอดู strength ต่ออีกใบนึง อ่ะ คุณได้เจอคนสำคัญของเขาก็จริงค่ะ แต่บังเอิญค่ะ สถานการณ์ The Tower ก็เกิดขึ้น คุณจะได้เจอคนสำคัญของเขา แต่พอเจอเสร็จเรื่องราวเกิดขึ้นเลย ก็คือเจอคนสำคัญของเขา แล้วเจอคนเก่าของเขาด้วย เจอคนคนหนึ่งที่เคยพัวพันกับในชีวิตของเขาด้วย นะคะ แต่สุดท้ายสถานการณ์เป็นยังไง The Sun ค่ะ โชคยังเข้าข้างคุณอยู่ บอกแล้วพลังงานเป็น The Empress เขาจะเคลียร์ให้คุณฟังตรงนั้นเลยว่า คนคนนี้เป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือมีการแบบอยู่ข้างคุณมากกว่าอยู่ข้างฝั่งนั้น นะคะ จบสวย นะ The Sun ค่ะ กล้องโฟกัสหน่อยสิ <laughs> นะคะ จบสวย อ่ะ ดูเรื่องการงานกันบ้างของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ Shadow Dance The Emperor ค่ะ Hangman ชัดเจนมากเลย โอเค การงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะคะ เอ่อ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ แล้วเกิดปัญหา แล้วทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการงาน หรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณสั่งงานให้คุณแบบเยอะมากจนล้นมือ จนทำไม่ทัน นะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์แบบ ไม่อยากคุยไม่อยากพูดกับใคร อยากเก็บตัวอยู่เงียบๆ เพราะงานที่ทำอยู่มันเยอะมากนะคะ แต่ถามว่ามีปัญหาเรื่องงานไหมผิดพลาดไม่ได้มีอะไร ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แป้งมองว่าคุณมีปัญหาที่จะ คิดไม่ตกเกี่ยวกับ เอ่อ product ของคุณที่ทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณที่ทำอยู่หรือเกี่ยวกับ เอ่อ การตัดสินใจที่ผิดพลาดต้องระวัง นะคะ ส่วนใหญ่การตัดสินใจนั้นจะเกิดขึ้นจาก Product หรือ Process การทำงานที่ผิดพลาดนะคะ ก็ต้องระวัง ทีนี้มาดูกัน ถ้าถามเรื่องงานนะ ใครตกงานนะ อันนี้ต้องดูให้ในช่วงนี้จริงๆ ใครตกงานในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้งานหรือไม่ ไม่มีนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ได้งาน แต่ว่าคุณจะได้ทำกับญาติพี่น้องเป็นชั่วคราวมากกว่า แต่ถ้าถามงานประจำยังไม่ได้ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ อ่า ดูกันต่อเรื่องการเงินค่ะ The Lover อ่ะจริงด้วย จะมีคนคอยให้ Temperance อีกนะคะ นะ Nine of Swords โอเค Nine of Swords จะมีคนคอยช่วยเหลือการเงิน อาจจะเป็นคู่รักคู่ครอง หรือว่ามีคนอุปถัมภ์ในช่วงนี้นะคะ การเงินของคุณยังไปได้อยู่เรื่อยๆ ยังไปได้อยู่เรื่อยๆ นะคะ อืม ถ้าใครถามว่ามีเกณฑ์ปลดหนี้ได้ไหมคะ ยัง ยังไม่มีเกณฑ์ปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ หรือหนี้สินยังไม่หมด ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้ก้อนเล็กๆ น้อยๆก็ตามนะคะ อืม โชคลาภยังไม่มี อือหือ จะมีคนที่รักคุณอะช่วยเหลือคุณเรื่องเงิน อยู่ๆก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องเงินนะคะ รักเอ็นดูคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนฝูงนะคะ ทีนี้มาดูกันเรื่องของคนโสดค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก อัศวินถือเหรียญนะคะ หรือว่า Knight of Pentacles คือ ต้องบอกว่า คุณยังไม่พร้อมจริงๆหรอก อัศวินถือเหรียญคือคนที่เขารอดูสถานการณ์เก่งมากคนคนนี้นะคะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับความรัก มีคนเข้ามาไหมคะ ยังไม่มีคนมาจีบอะ แต่มีคนเข้ามาคุยเป็นเพื่อนมากกว่า อืม ไม่เหงา ก็มีคนคุยเป็นเพื่อนอยู่นะคะ ประมาณนี้ สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ ใบเดียวพอไหม Three of Swords โอ้โอ้ความสัมพันธ์นี้มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ แล้วก็เป็นสามดาบอีกเนี่ย มีปัญหาทะเลาะกันเห็นไหม มีเรื่องขัดแย้ง มีปากเสียงกัน แต่อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเอ่อสถานการณ์แนวโน้มเนี่ย สุดท้ายมันก็จะเคลียร์กันได้ลงตัว คือเขาก็ยังอยู่ข้างคุณอยู่ แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจคุณเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่ามีใครเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ตลอดเลย มีอุปสรรคเรื่องความรักตลอดเลย จะคอมมิตเมนต์นี่ยากมากนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Two of Wands จะร่วมมือร่วมใจกันได้ดีนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะระหองระแหงกันทะเลาะกันนะคะ เหมือนกับว่า เลิก หยุดคุย สักพักมาตามกลับไปแล้ว ไม่เกินชั่วโมง ระหองระแหงกันทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าแป๊บเดียวก็ตามกันกลับมานะคะ อืม บางท่านคุยชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกด้วยกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงกัน ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กันโดยไม่กี่นาที ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน เอ้ยไม่ไม่ไม่กี่ชั่วโมง นะคะ อืม บางคนอาจจะมีลูกเป็นกาวใจก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อืม นี่คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ แต่ถ้ามีมีอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้เลย เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังยื้อยุดกันอยู่ ยังไม่มีเกณฑ์หย่าร้าง อันนี้ในบางท่านบางคน ลูกจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกคุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box หรือว่าเนี่ยสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะจ๊ะ นะคะ ก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนี้คุ้มครองพวกคุณนะคะ ตอนนี้ใครอยู่ในพื้นที่ประสบภัยก็ขอให้ปลอดภัย ทุกคนเลยนะคะ คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คุ้มครองพวกคุณ นะคะ จากภัยอันตรายทั้งปวงเลย นะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีนะ สวัสดีค่ะ